ในประเทศถึงเรื่องอาณาปาสติที่จริงอาณาปารสติประดิกายสตาเนสติประดิน,นานุสติปรดิมันเกี่ยวเนื่องถึงเรื่องกายด้วยกันทั้งหมดมนาทีบายแยกออกไปเฉยๆนี่แหละ ลงมาที่กายอะกล่าวทึงเรื่องมาเมลัยสติตัวตัวนี้แตัวตัวนี้มันจะตายก็ดีตัวตัวนี้มันเป็นอยู่ยังเคยพิจารณาความเป็นอยู่คู่ันจะตายนี่แหละตัวตัวนี้แหละทำมา้าสติก็คือลมหายใจเขาออก กายขาตาสติเสื่อพิจนากายอันนี้นันเดียวกันนั่นเนี่ยที่ว่าหลงหรอกพิจนาไปไปมาก็เลยหลงนะ่ลืมคิดว่าคือรวมรุปรวมเด็กวรวมไม่ได้มาเกิดจากอะไรที่พิจนานอย่างนั้นรวมควมไม่ได้ที่เกิดนี่แหละจะถึงอะไงก่อ จะพิจารณาจะอธิบายทเ,เรื่องอนาปาจติต่อไปเพื่อไม่ขาดตอนเป็นอนาคตาสติ 9. อีกเก้าอนาปานจติที่ถ้าอธิบายไปตามเหมืนยัคือพิจารณาลมหายใจเขาออก หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับสองสลับกันไปอย่างนี้หายใจเข้าหนึ่งหายใจออกสองเอาอยู่อย่างนี้ให้จิดรวมลงไปได้ก็เ,เป็นใช้ได้ถ้ามนี้คันพูดถึงเรื่องความจริง น,นับหนึ่งนับสองอยู่มันจะรวมได้หรือมันไม่วางนะคำนบรวมเนี่ยนั้นเลยไม่วางมันจะรวมได้หรือจะแท้จริงคู่ปฏิบัติฝึกหัดทั้งหลายถึงขนาดนั่นก็ดีมันก็อยากรวมอยู่แล้วถึงก้บ จิตบางคนก็ถึงรวมลงไปถึงนับหนึ่งนับสองก็เลยลืมไปอันที่มันที่ล้หายใจเข้าหายใจออกนั่นก็หายไปไหนก็ไม่จับยังเหลือแต่ความสงบอย่างเดียวอันนั้นาเรียกว่าอาน,นาปานสติกรรมฐานมันรวมไปแล้ว กรรมฐานอะไรก็เอาเธอพุทธาสติธรรมาสติสังขารสติทิราจาขาวสติอะไรก็ตามเถอะน,นั้นเป็นแต่คำปฏิกรรมเป็นเครื่องล่อเครื่องปอ่อยเครื่องล่อเครื่องล่อยให้เข้ามาสู่จิตรวมคันธาหากว่า จิตไม่รวมก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรนะปะ่าสติมรณา,าสติอะไรากายาตสติบนอยู่นั่นเนี่ยห้กายเป็นบนเป็นเพอไปแันที่มันจะเป็นภาวนาสมาธิเลยไม่เป็น เ็นคนขี้บน่นคนเราขี้บ่นว่ากันเขาเกียดเขาชังบ่นอยู่นั่นเนี่ยทั้นไม่รวมแล้วมันไม่หายบ่นหรอกพอรวมมั้วจงหายบ่นเลยเสียอันนี้แหละสงบเยือกเย็นคนนั้นยังไม่มีปากมีเสียงต่อไป หายขี้บนนแต่หน้าเสียดายบางคนบางคนบางอาจารย์เ mm. มื่อมันหายทำพฤติกรรมหายไปคือจิตรวมลงไปแล้วไม่ตางจ mm. ิตเลยหายเลยเข้าใจว่า ทำบริกรรมนนั้เป็นของเป็นของดีในกราบคืนวมาทำบริกรรมอีกลืมทำบริกรรมไม่ได้มันม่งแสดงว่าผู้สอนไม่เข้าใจเ,เรื่องภาวนาจึงต้องเทือกคำบริกรรมเป็นใหญ่ แค่ที่จริงเมื่อจิตรวมแล้วหายไปหมดคำพฤติกรรมไม่มีแล้วคำพฤติกรรมมีมากมายในที่นี้ถึงจิตอยาบและปราสติในเรียกว่ามนุสติจิต นั่นอีกมากตัวนี้อีกอาสุภัสสิาสุติปอาสุภาสาภาสาิปมีมากมายกับสินสิบธาตุวัฏฐานอาราศริกูฏ อห้ลูกไปชาสีลูกไปกานสีอะไรต่างๆมากมายน,นั้นก็ร้วนแล้วแต่บริกรรมทั้งนั้นอยา่างลูกไปชานนละูกไปกานนี้บริกรรมอะไรมันชามันถึงรูปไปชานลูปไปชานไม่ต้องบริกรรมม,มันถึงชานถึง สมาบาัติจะบริกรรมอะไรว้าบริกรรมเบื้องต้นในที่จิตม่อยู่ในที่ล่อให้เข้ามาในที่มันยากตรงนี้มันเข้ามาถึงสมาธิคือมันแน่วแน่แล้วปล่อยลงไปหมดไม่มีอะไรเลยคำบริสํมแม้แต่ตัวงของเราก็ไม่ ารากฏไม่ทราบไปที่ไหนมันเป็นสมาธิแล้วจึงว่าน่าเสียดายที่ไม่ตามสมาธิตรงนั้นทางที่ถูกที่ดีนั้นต้องตามสมาธิตรงนั้นสิความสงบอยู่ไหน กันที่ว่าไม่มีอยู่ไหนใครเป็นคนว่าไม่มีต้องมีคนพูดคนต้องมีผู้พูดคนว่าไม่มีผู้สงบต้องมีผู้ว่าต้องสงบมีอยู่ทาเขาไปเห็นให้เขาไปรู้ตรงนี้จึงจะได้ความจริงบอกว่าแต่ไม่นี้ไม่มี อะไรก็ไม่มีตัวตนอะไรก็ไม่มีใครบางไม่มีทำไมไม่เห็นตัวว่าไม่มีนี่แหละคำบริกรรมสองมดที่พันนาไว้มากมายอย่าไปพูดแต่เรื่องสี่จิบอธิษฐานว่าเลยบางที นางไปนในนางประจาจาราอยองเอาแสงไฟเราเป็นอารามณ์พระองคหนึ่งเป็นนั่งอยู่ริมตะเห็นนกยางกินปลาเอานกยางกินปาลานกยางกินปลาวราวเป็นอารมณ์เป็นองไรสำเร็จไม่ใช่นี้ไปเพียงสี่จิตเท่านั้น มากกว่าไปคนนั้นอีกที่ท่านว่าไว้ว่าจะย่อหรอกนะจึงเราเพียงแต่เครื่องล่อให้เข้ามาเฉยๆนี่นแหละเมื่อเข้ามาแล้วก็ปล่อยวางเสียให้เข้าไปจับตัวจิตหนึ่งต้องการผัดจิตน่แหละต้องการให้เข้าถึงจิตนะ่แหละ ภาวนาอะไรอะไรก็ต้องการเข้าหาจิตเมื่อเห็นจิตแอของัลก็ทิ้งหมทิ้งว่านั้นที่อธิบายฟังมามานาจะตีก็ดีกายจะตีก็ดีอนัปาะจะตีก็ดีมันรวมในที่เดียวคือกายจะดีเลย กายนี้เป็นเหตุพิจาจรณากายนี่จะพิจารณากายนี้ได้หพราทำไมพิจารณาเป็นทุกข์ก็ได้พิจารณาเ่องของเที่ยงก็ได้เป็นของว่าเสรยจตนได้ตัวก็ได้แต่อย่าไปทิ้งอันนี้แล้วก็แล้วกันทิ้งก็ทิ้งมาได้เพราะเราเกิดขึ้นมาได้ตัวตน จะไปทิ้ง,งให้ขายไ่ทิ้งไว้ที่ไหนจะฝากใครไว้ไะขายใครขายกับตัวของเราเนี่ยแหละจะฝากให้คนอื่นกับตัวของเราเนี่ยแหละรักษาตัวของเราเนี่แยแหละเย้่งดูรื่งดูกุ่นวยเรืประกันตา่างเมื่อเป็นเช่นั้นจึงจำเป็นที่สุด จะต้องยกกายขึ้นมาปิจดานาเมื่อผู้ต้องการเห็นทุกโทษในวันาตาัสรงสารยกกายขึ้นมาปิยดานาเพราะของมีอยู่ทำบมาฐานใน้องมดเมื่อนแท้ของมีอยู่ั้งนั้น มาพิจารณาไม่ใช่เอาของอะไมนี่ทรัพยจะทำพระพุทธเจ้ารู้กับรู้ของจริงคือของมีอยู่นั่นเองมันเป็นอยู่อย่างไรก็ให้รู้จริงตามเป็นจริงนั่นแหละวเจ้ารณ์สอนตรงนั้น <c oughs> สอนให้เห็นจริงด้วยตาด้วยด้วยใจด้วย อย่างตัวเราเกิดมาเป็นทุกข์ใครก็เห็นว่าเป็นทุกข์เกิดแก่จะตายใครแก่จะเป็นทุกข์ทั้งนั้นถามใครใครก็รู้ตัวเจ้าของเอกก็รู้ใจเอก็รู้ทา้ทาก็เห็นนั่นเลยเรื่องของจริงชาติพิทุขายาลาพิทุขามน,านุษพิทุขัง ชาติราพยาธิเป็นทุกเมื่อเห็นเป็นโทษทุกข์ก็อย่ไปทิ้งให้ใครทิ้งก็ไม่ได้นั่นอยู่ยนยยั่นแหละกิริยาอ่นหละนั่นเป็นธรรมนั่นเป็นของพระอริยเจ้าของจริงของพระอริยเจ้า เราลับไปเบื่อหน่ายไปเกลียดเห็นทุกข์แล้วก็อยากโสงอยากตายอยากไปฆ่าฆ่าทิ้งผิดเกิดทุกโทมนัดขับแค้นในใจนั่นผิดไปจึงว่าทำทั้งหลายนี้แหละตัวของเรานี่แหละ แต่พิจารณาเห็นทุกข์แลเห็น <c oughs> เดี๋ยวมันเกิดขึ้นมาทุกข์อันนี้หมดหมดอันนี้อย่าทุกข์อนอื่นต่อไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยยักย้ายไปเรื่อยอย่างทุกข์ในการอยู่การกินมังกินไปแล้วก็สบายหน่อยเ่ยกลับทุกข์อีกโดยจากรสชาติอรอร่อย คุมสภาบร่างกายคะแนนการพัฒนการมีความสบายเบิเกบานันนานักหนึ่งเยอะเลยเอทไทเอทไททุกเขาเรียกว่าเอทไททุกถ้าไม่ทายก็ไม่ได้ทุกมากยิ่งมากเท่าเก่าเนื้อของอะไรเลด้าลอยเนะี่ยมันทุกมากกว่าเก่า ยิ่งทะเลทรายซุกซ่อนไปไหนก็กลัวคนจะรู้จะเห็นเวลากินนะโอ้โหเปิดเผยปวดโภคค้างอยู่การกินอะไรต่างฉันได้กินดีฉันอาหารดีอะไรต่างนี่เท่าไหร่มันมันทุกข์อย่างนี้แหละเวลาที่มันทายมันก็ทุกข์ไปทุกข์อันนี้แหละไม่ใช่ทุกข์อันอื่น ตัวนี้เนี่ยเรียว่ามีสุขแล้วก็มีทุกข์มันกลับเกิดเป็นอน,นิี้งังของไม่เที่ยงของไม่เที่ยงน้่เนี่ยมันเป็นทุกข์ทุกอย่างว่าน,นี้แหละมันทุกข์มันเป็นของกายอาขานี่ ทุกข์ก็ไม่ใช่ของใครทุกข์ก็ไม่ใช่ของใครเกิดขึ้นมาไปเดียวระดาแล้วก็หายไปก็ทุกเกิดขึ้นมาเดียวกัดาหายไปไม่ของใครอันนั้นมันไม่ใช่ของใครทังร้งนั้นจึงว่าเป็นอนัตตาอนัตตาไม่ใช่ของไม่มีอนัตตาของมีอยู่ อันนี้ขอไม่อยู่ที่เห็นอย่นี้แหละที่ปรากดอย่านี้เป็นอนัตตาอันนี้อนาปานิตพิจารณาลมหายใจก็ออกจนกระทั่งมดไปถึงดวงกายกระตางของเขาพิจารณาอย่างนี้ไม่ต้องพิจารณาที่อ,อื่นเรียกกรรมฐานกรรมฐานคือพิจารณานี่แหละ ทุกคนเป็นกรรมฐานเ้วยกันนะถ้ามีตัวมีกายเรียกกรรมฐานนั่นนะถ้าแต่หายบาดแบกกดเข้าไปเรียกกรรมฐานไม่ใช่มีตัวมีตนด้วยกันเป็นกรรมฐานเด้ยวกันทั้งหมดเสียโทษเสียพระรมฐาน เขาเป็นเป็นกรรมฐานเด็กกะนี่ออกคนหนึ่งถ้าจริยกโทษกรรมฐานขึ้นมาเทศเอาเะทอจนถ้ากรรมฐานอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างไม่ดีอย่างนั้นยยยอย่างนี้อะไรต่างหลายอย่างหลายเรื่องพูด็กรรมฐาน ไม่ถูกไม่ออกดีเขาไม่ออกอ่ะมันท่านนั่งเนี่ยไม่จะไม่ใช่กรรมาฐานหรือเออทำไมยังโทษกรรมเจแปะอยู่ป่าอยู่ดุไม่ใช่กรรมาฐานกำานไม่ใช่กรรมาฐานผมยืนหัวก็ไฟเผาเทิงเลยที่วันนั้นก็ค้อเอาไว้เสียทีอันนั้นไม่ใช่กรรมาฐานเลยลงสมาธิเปิดเขีเย ไม่ลืมกรรมฐานตัวเองกรรมฐานตาจากรรมฐานอนันสอนเรื่องไปบวดลืมไปเจสามา,านะขาท่านตาตัวตั้งแต่บวชพิจารณาอย่างนี้แหละทนะปาสติไม่ต้องไปกำหนดไม่ต้องไปคำนึงถึงเรื่องว่า หายใจเข้าหายใจออกเมื่อไว้ที่จมูกไว้ที่ช่วงอ,อกไว้ที่ท้องน้อย,อยนั้นี่ถึงนั้นถึงนี่นยังออกโอ้ยมากมายมันไม่รวมซ้าทีหรอกมันรวมได้อะไรเรียกว่าอนาปาสติสนั้นแหละไม่มีแท้ทั้งลมก็ไม่มีสับมันรวมไปแล้วไม่มีเลยหายหมั้ย นั่นแหละเรียกว่ากรรมฐานแท้นันเรียกวานาปานสติาแท้อาวาเทศนี้แหละนี่แหละ